The silence hung as you caught my eye. Conversations locked away in my mind. Have you ever wondered?
มาแล้วรอด มาแล้วเดินเดิน เดิน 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 เดินเดินมาเสียยังเดิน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  เดิน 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 เดินเอาเอา เอาเอาเอา เอาเอา เอา เห็นแล้ว เดินดูสิ ขึ้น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  เอา เอาเชือกขาเดิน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  เดิน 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 สีฟ้าดีขึ้น เดิน เดิน
แค่ทีเฮ็ดเอ้ยเอ้ยงามไป เอ้ยงามไป งามไป งามไป อ่าโดนแล้วโดนแล้วอ่าโดนแล้ว อ่าแสกฟ้าตามด้วยสีเหลือง ตรงไปไม่ต้องจับตรงไปตรงมา อันดับที่สามยังไม่เข้าเลยครับอันดับที่สามยังมีอยู่ อันดับที่สามยังมีอยู่ตรง มาตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายตรงไป ตรงไป ตรงไปเออตรงไปอีกเอออ่ะอ่ะเลย เอาเลยเอาล้างหน้าให้เปียกล้างหน้าให้เปียกอย่าโดนเอาให้เปียกข้ามเหรียญข้ามเหรียญข้ามไปแล้ว ไม่วางข้ามเหรียญไม่วางข้ามเหรียญไม่วางกินได้ วางไว้กินกินกิน กินเลย กินเลยครับ ระวังเปียกนะเปียกดูเปียกให้ดี อ่ากินให้หมดอย่าไปทิ้งนะไม่ทิ้งอ่ามาเล็ดมาเล็ดมาเล็ดทิ้งได้มาเล็ดทิ้งได้ อ่าเย็นเลยเย็นเลยสีไหนเลยขึ้นมาลำดับที่สามแล้วเอาสีชมพูตามหลังสีชมพูตามหลังอ่ายัดยัดมีด่วนด้วย เช็คกันมาเช็คกันมา เร็ว เร็ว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 เอามองมองดูเอาตายแล้วตาย เร็วสีฟ้าไม่ไง ยัดเลย ยัดยัดยัด มาแล้วมาแล้ว เอา เอาสีเหลืองขึ้นมาแล้วสีเหลืองสีเหลืองห้าแตกห้าแตกขวาแหวก ยัดแล้วยัดแล้วตามมาด้วยสีอ่าสีฟ้าขึ้นมาเหมือนกันสีชมพูขึ้นมา ขึ้นมาแล้วบานเย็นก็ขึ้นมาแล้ว เอา อันสุดท้ายถังนี้ไม่มีลูกโป่ง ลูกโป่งไม่พอมันแตกก่อน อัดเข้าไป กินหมดเสร็จแล้วแกล้งเลย หมดกินให้หมดกินหมดเสร็จแล้วแกล้งเลย หมดเสร็จแล้วแกล้งอ้าวดูดูยัดยัดนิ่ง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 มีการกางร่มให้กันด้วย อ้าวสามสีแข่งกันดูยัดเหลืองยัดบานเย็นยัดสีฟ้ายัดเข้าไป ตามหลังแสนว่ายังไง หัน ดู ยัดลงไป อันยัด ยัดยัดยัด เอาเข้าไป เอาดึงดึงเอาเหลืออยู่กี่ชิ้น เอา ยัดตามน้ำน้ำ ครับอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นหยิบขึ้นมา อ่าหยิบขึ้นมากินให้หมดครับไม่มีหล่น เอา เอา อ่ะ โป่งไม่ดีมันฐานนี้ไม่มีลูกโป่งพิเศษ ยัดเข้าไป เก็บยัดเข้าไป เก็บ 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 เร็วสีไหนให้สัญญาณนะหมดแล้วให้สัญญาณนะอย่าอย่าอย่าสั้นอย่าสั้น เฮ้ยแม่สีระวังนะสำคัญนะแม่สีดูเลยนะ ดูเลยครับกรรมการดูเลย อ่าพี่เสียหน่อย เออได้ได้ได้ไปด้วยอ่ะ ตันตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา เอา เอาครับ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  เร็วเร็ว เอา เดี๋ยวแล้วเย็น บอกเปียกไปบอกเปียกไปเปียกไม่บอกเลยว่ะ เปียกไม่บอกเลยบอกเปียกด้วยบอกเปียกด้วยไม่ต้องรีบนะครับ บอกเปียกด้วยกรรมการดูกรรมการดู เอาให้ให้ให้อย่าช่วยอย่าช่วย แม่สีระวังแม่สี มาแล้วเย็นเย็นเย็นสีฟ้าสีชมพูแชมป์เก่าสีฟ้าสีแสดขึ้นมาแล้วสีแสดไม่ยอมตายแล้วสีเหลืองต้องไปกินให้หมดอย่าคายทิ้งกินให้หมดกินให้หมดเย็นเย็น เออตายแล้วเย็น เย็นตายเลยไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่าไม่ต้องรีบนะเย็นยัดยัดยัดกรรมการดูกรรมการดูครับ อ้าวกินสีไหนสีไหน ยกธงเลยนะพอได้แล้วยกธงนะ เอาดูตอนนี้ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก อ้าว ตามลำดับตามลำดับตามลำดับ ไปน้ำตามน้ำเองไอ้อย่าอย่าช่วยแม่อย่าเสีย เดี๋ยวได้หมดเดี๋ยวได้หมดไม่ต้องรีบ อ่ามีพุทรามีผลไม้มีขนม จับไป เอาเพศหญิงเตรียมตัวเพศหญิงเตรียมตัว สุดท้ายหลังก่อนเอาสีแสดสีแสดเตาสีแสดเตา สีแสดเตาเอา